โอ้โห พี่น้องมาดูไม้ประดับของน้าเล็กฮะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ฮะ เลี้ยงไม้แบบสไตล์น้าเล็กก็จะเป็นแบบนี้แหละ เนี่ย สวยงามมาก บังเอิญน้าเล็ก เอากล้วยไม้มาลงจุดเดิมก็เลยย้ายชุดนี้ออกมาข้างนอกนะ ทำให้เห็น โดดเด่นสวยงามเลยนะเดี๋ยวพาดูว่ามีอะไรบ้าง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคัลิปใหม่ๆ
คร บ เช้าเช้ามาสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กฮะ วันนี้พามาดูสวนที่น้าเล็ก จัดเป็นมุมกาแฟ ตอนนั้นเล็กๆมีแค่ไม่กี่อย่างแต่วันนี้ เต็มไปหมดเลยเพราะว่าน้าเล็กไปย้าย ออกจาก อีกจุดหนึ่งที่น้าเล็ก ทำเป็น สวนกล้วยไม้นะ ตรงนั้นเป็นสวนกล้วยไม้ที่ แบบว่า ปลูก กล้วยไม้รองเท้านารี ก็เลยย้ายพวกนี้ออกหมดเลย ก็เป็นการสะสางว่างั้นเถอะนะย้ายใหม่ปลูกใหม่ดูแลใหม่ นี่ฮะ ย้ายออกมาสวยๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นตระกูลพวก ไอ้ ที่ชื่อว่า ฟิโลเดนดอน นะ นี่ฮะ มังกรเขียวสวยๆตัวนั้น มรกต ขาวนะเนี่ย หลายชื่อฮะนะ กามเอกามกุ้งขนนะ นี่ฮะ คือน้าเล็กซื้อมาแล้วไอ้พวก เป็นกอใหญ่ๆกอยาวๆน้าเล็กก็จัดการขยายพันธุ์ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันใหญ่ยาวมากนะน้าเล็กมีเวลาน้าเล็กก็จะ ตัดชำนะ <coughs> การตัดชำเนี่ย เราตัด ยอดนะมันจะได้ต้นใหม่ที่โตเร็ว นะแต่ถ้าเกิดว่าเราตัด ชำเป็นข้อเนี่ยมันจะได้หน่อเล็กๆโตช้าเพราะนั้นวิธีการ ขยายพันธุ์ของน้าเล็กก็ ตัดยอดชำ นี่ นี่ต้นลูกของเขาเนี่ยที่น้าเล็กตัดยอดชำเนี่ยเห็นไหมฮะ ใหญ่แล้วโตแล้ว นะ เนี่ย เทคนิคง่ายๆนี่เห็นไหมฮะตัวนี้ นี่ต้นแม่อยู่นี่นี่ต้นแม่ น้าเล็กตัดเอาต้นลูกมาชำเนี่ยเอายอดมาชำเห็นไหมฮะใหญ่กว่าต้นแม่แล้ว นี่แหละ เทคนิคการซื้อพวกไม้มาเลี้ยงเนี่ย เราอย่าไปซื้อแพง น้าเล็กซื้อมาแค่ หกสิบบาทเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทนะ ซื้อเป็นกิ่งเป็นยอดมา เพราะว่าเราสามารถที่จะดูแลเองได้นะเราอย่าไปซื้อประเภทว่า สี่ห้าร้อยพันอะไรเงี้ยนะ มันสิ้นเปลืองเกินไป คือเรารู้ว่าไม้พวกนี้ มันเป็นกระแส ราคาเขาเนี่ยจะปรับไปเรื่อย เพราะฉะนั้นอย่าไปซื้อตอนที่กระแสมันแรง หลายคนซื้อไม้ผิดนะซื้อตอนกระแสแรง ทำให้ราคาเนี่ยโอ้โห พุ่งกระฉูดฮะมีมาใหม่นะของอะไรใหม่ๆที่ราคามันห้าร้อยหกร้อยนะหรือว่าพันเนี่ย น้าเล็กไม่ซื้อ น้าเล็กรอนะถ้าชอบน้าเล็กจะรอ รอตอนที่ราคาตกนะ นะราคาที่มันแบบเขาแยกขาย แบ่งขายเนี่ยเพราะของพวกนี้มัน ราคานี่จะแป๊บเดียว เพราะมันเป็นช่วงที่หนึ่งหายาก นะมาใหม่ คนอยากได้สะสม นี่แหละฮะ น้าเล็กก็จะใช้ตอนนี้แหละ ในการที่ว่า ตามหาก่อน แล้วก็ศึกษาว่ามันเลี้ยงยังไง ชอบแบบไหนเราเลี้ยงได้ไหมนะ พอรู้ว่าเราเลี้ยงได้ รอมันราคาตก ไม่กี่ไม่กี่เดือนฮะนะเดือนสองเดือนเนี่ยราคาตกแล้ว จากราคาหลักพันเหลือราคาหลัก ร้อยละ หลักร้อยเหลือหลักสิบละ หลักสิบเมื่อไหร่น้าเล็กซื้อ เนี่ยแหละฮะหลักการซื้อไม้ของน้าเล็กก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเอามาเลี้ยง สวยกว่าที่เขาขายอีกที่ราคาหลายร้อย นะเพราะเราเข้าใจเข้าใจว่าไม้แต่ละชนิดเราจะเลี้ยงแบบไหนชอบแบบไหน ขยายพันธุ์แบบไหน ที่เขาขายให้เราคือบางทีเขาชำ ชำข้อนะชำข้อต้นมันก็จะเล็กก็จะมาขายหรอกเราว่าเออเนี่ยเขามาชำข้อเนี่ย มัน โตกำลังงามอะไรอย่างเงี้ยเขาจะขายเราหลักร้อยนะ <coughs> แต่น้าเล็กไม่เอานะ รอที่ราคาตก พอราคาตกปุ๊บเนี่ย ยอดก็หลักสิบละ เอาส่วนที่เป็นยอด นะเอามาปลูกเลี้ยงแป๊บเดียว โตยาวเป็น ฟุตเป็นสองฟุตสามฟุตเริ่มเราก็ตัดนะตัดยอดที่ประมาณสัก สามข้อ นะประมาณสามข้อใบ แล้วเอาไปชำ โตเร็วงามเร็ว และส่วนที่เหลือที่เป็นต้นแม่เขาก็จะแตก ยอดออกมาใหม่ จะสมบูรณ์ด้วยเพราะว่า เขามีรากจากต้นแม่เลี้ยง นะ แตกข้อจากไอ้ต้นแม่เนี่ยมันจะ ทำให้โตเร็ว แล้วก็จะไม่เสียด้วย นี่นี่ฮะเราให้ดูว่าน้าเล็กที่ น้าเล็กเคยตัดออก นี่นี่นี่ นี่ตรงนี้ เนี่ยน้าเล็กตัดเอา เอายอดไปชำใหม่ แล้วเขาแตกยอดใหม่ออกอีกนี่คือตรงนี้นี่ นี่แหละฮะแตกยอดออกใหม่ ก็จะสมบูรณ์เร็วนะ น้าเล็กสามารถที่จะตัดตรงนี้เอาไปชำใหม่ได้นะหรืออยากจะขายก็ได้แล้วเนี่ยหน่อใหม่มันเตรียมออกแล้วนี่นี่นี่หน่อ พอเราตัดตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเริ่มทันทีเลย นะ แทงหน่อทันทีเลย ออกยอดใหม่ทันที แต่ถ้าเราตัดตรงนี้เอาไปชำได้ไหมได้ แต่ว่าหน่อเนี่ย อาหารมาเลี้ยงมันจะน้อย พออาหารเลี้ยงมาน้อย ยอดออกมาก็จะเล็ก ใช้เวลาเลี้ยงนานกว่าจะได้โต เนี่ย เลี้ยงโตไม่โตแต่ว่าจะใช้เวลานานมากกว่าที่จะได้ลำใหญ่แบบนี้ อาจจะใช้เวลาเป็นปี เพราะฉะนั้น นี่แหละวิธีการที่จะง่ายๆที่จะขยายพันธุ์แล้วได้ ต้นโตเร็วเนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ยนี่ นี่แหละฮะนี่ ที่น้าเล็กตัดออกมาชำเนี่ยเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวดูตัวนี้นี่ ตัวนี้ นี่นี่เห็นไหมฮะนี่รอยตัด นี่รอยตัดเนี่ย แล้วมันก็แตก ยอดใหม่เนี่ยก็สมบูรณ์เหมือนเหมือนกันนะ ส่วนยอด ยอดเนี่ยนี่เห็นไหมฮะ ยอดสวยๆเลยนี่กามกุ้งขน ราคาแพงนะ อืม นี่แหละความสุขของน้าเล็กก็ ในการขยายพันธุ์เลี้ยงแล้วมันมีความสุขนะ เราไม่ต้องกลัวว่าไม้เราจะตายไม้เราจะอะไรปล่อย อันไหนจากตายตายไปอันไหน รอดก็เลี้ยงกันไป นะ และพวกนี้เป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะทนขอให้ชุ่มชื้น นะ รดน้ำก็ สัปดาห์ครั้งสองสัปดาห์ครั้งก็ได้ น้าเล็กกลับบ้านปีใหม่เจ็ดวันไม่ได้รดน้ำเลยเขาก็ยังอยู่ได้ยังสวยงาม นี่แหละ เลี้ยงไม้ มันก็ดีแบบนี้นะ สามารถที่จะ รอเราได้นะแต่ถ้าเลี้ยงสัตว์แล้วลำบากนะ ไปไหนก็ต้องเอาไปด้วย นะหรือไม่ก็เป็นภาระคนอื่นฝากคนอื่น นี่แหละ เพราะนั้นเลี้ยงอะไรที่เราสบายใจเราเข้าใจเนี่ยมันจะมีความสุข นะวันนี้ก็เอาความสุขมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่ ชอบ เลี้ยงไม้สวยๆแล้วชอบจัดสวนน้าเล็กก็ชอบจัดสวนนะ มีความสุขนะ นี่ฮะโถส้วมเก่าๆเห็นไหมฮะ เอามาใส่ไม้ แล้วเราก็เปลี่ยนตามแบบสถานการณ์ต่างๆหน้าแล้งหน้าฝนก็เลี้ยงเอาใส่ไม้กันอีกแบบหนึ่ง นะ หน้าแล้งก็ใส่ไม้อีกแบบหนึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ เพราะว่าเวลาเราไปดู สวน ที่เขาจัดไม้ให้เราชมเนี่ย เขาจะเลี้ยงไม้ไว้ต่างหาก พอถึงเวลาไม้สวยๆเขาก็จะเอามาจัด เอาอันที่เหี่ยวไปเก็บเอาอันที่สดใหม่ มาจัดสวนในยามเช้า เราเข้าไปชื่นชมก็จะเห็นไม้สวยๆ นี่แหละเทคนิคของเขาอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ